นี่คือเมนู หมูสามชั้นคั่วเกลือนะคะ เขาบอกว่า ไม่อ้วน เป็นไปได้ยังไงไม่อ้วน บอกว่าระหว่างที่เราคั่วนะฮะน้ำมันของหมู จะออกมาจนหมด มันจะหมดได้ยังไงวะ แต่ ก็ผัดไปเรื่อยๆนี่ใส่เกลือไปแล้วใส่น้ำปลาไปแล้วนะคะ ทำไมไฟไม่ทำงาน เร่งไฟเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าให้ใส่ พริก กับกระเทียม โดยที่ ไม่เห็นมีใครบอกว่าให้หั่นให้อะไรเลย เราก็ทำตามนะ เราก็เชื่อ เป็นไง บอกให้ทำอะไรก็ทำ คั่วไปเรื่อย ไม่รู้จะอะไร เดี๋ยวค่อยดู นี่คั่วไปได้พักหนึ่งแล้วนะก็กลิ่นเริ่มมาหอมเชียว หรือมันคือกลิ่นหมูไหม้ก็ไม่รู้นะ สงสัยอยู่ว่ามันจะไม่อ้วนได้ยังไงนะคะ แต่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย น่าจะเป็น น้ำมันหมูล้วนๆในเน็ตบอกว่าอย่าคั่วบ่อยกูคั่วตลอดเลยตลอดเว ไม่มีปล่อยว่างแล้วอันนี้มันอะไรเนี่ย งงนี่มันแผ่นอะไร มันคืออะไร มันจะอร่อยไหมเนี่ย ไม่อาจทราบได้ <laughs> แล้วจะแต่งยังไงให้มันดูน่ากิน แล้วนี่มันสุกหรือยัง มันจะค่อยกินได้ นะคะ <laughs>